สวัสดีค่ะ วิดีโอชุดนี้นะคะจะสาธิตการทำสบู่ประเภทที่เรียกว่าสบู่ทำมือสบู่แฮนด์เมด สบู่น้ำมันหรือสบู่ธรรมชาติเนี่ยนะคะแต่ในที่นี้เราจะขอเรียกว่าสบู่ทำมือเพื่อให้ดูเป็นไทยๆนะคะ วิดีโอชุดนี้เหมาะกับผู้ที่เคยทำสบู่ประเภทนี้มาบ้างแล้วเพราะว่าเราจะไม่ได้อธิบายถึงพื้นฐานของการทำสบู่ทำมือแต่จะแสดงการเกิดปฏิกิริยาที่เรียกว่าการ trace เมื่อเติมน้ำหอมแต่งกลิ่นลงในสบู่เพื่อให้เห็นปฏิกิริยาของน้ำหอมบางตัวเนี่ยที่มีต่อการเกิดการ trace น้ำมันที่เราใช้นี้นะคะเป็นน้ำมันมะกอก 100% ใช้ด่างโซเดียมไฮดรอกไซด์ทำเป็นสารละลาย 30% และคำนวณ superfat 3% นะคะ เราเติมน้ำด่างลงในน้ำมันแล้วก็คนจนเกิดการ trace น้ำมันมะกอกที่เราใช้นี้ใช้50 กรัมนะคะ แล้วก็ตัวน้ำหอมที่เราใช้ครึ่งช้อนชา ทางบริษัทไม่ได้แจ้งเราว่าอันเนี้ยมันเร่ง trace หรือเปล่า สำหรับ trace เนี่ยมีปัญหาแต่เฉพาะกับสบู่ CP นะคะส่วนถ้าเกิดว่า มันใช้ เร่ง trace แล้วก็สามารถเอาไปใช้กับสบู่ HP หรือสบู่ MP ได้นะคะ อันนี้เราคนนานเกินไปนะคะทำให้ มันค้างแข็งอยู่ในภาชนะที่เราใช้คนแล้วก็ไม่สามารถจะเทลงได้หมด แต่การที่เราใช้ช้อนกดเนี่ยมันไม่ได้ช่วยให้หน้าเรียบนะคะ อันที่สองนี้บริษัทบอกว่าไม่เร่ง trace นะคะ เราก็คนไปเรื่อยๆซึ่งใช้เวลานานพอสมควรเหมือนกันแล้วเราก็ เห็นว่านานพอสมควรแล้วเราก็เทลงโมได้เลย ซึ่งขณะที่เทนี้ก็ยัง ค่อนข้าง ไม่ได้แข็งมากนะคะสามารถที่จะคนไปได้เรื่อยๆเราก็เทลงไป ซึ่งการที่มันข้นมากเนี่ยเวลาที่เราเทลงไปเนี่ยมันก็จะมีส่วนที่ข้นหนืด ของเหลวข้นหนืดเนี่ย เกาะอยู่บนผิวหน้าทำให้ไม่เรียบเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงต้องกระแทกโมเพื่อให้มันสม่ำเสมอกันค่ะ อันนี้ก็จะมีหน้าที่มันไม่เรียบเพราะเราไม่ได้กระแทกโมนะคะอันที่สามนี่ ก็อีกกลิ่นหนึ่ง บริษัทก็นี่ไม่ได้ทำเอาไว้นะคะว่ามันเร่ง trace หรือเปล่า เราก็คน เราก็เทลงไปแต่อันนี้เราไม่ได้กดเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนที่แข็งก็จะมีลักษณะ เกาะอยู่อย่างนี้ซึ่งทำให้หน้าไม่เรียบ อันนี้เราทำให้ดูว่า ถ้ามัน เร่ง trace แล้วเนี่ยสัก ไม่นานมันก็สามารถที่จะเหมือนแกะออกมาจากโมได้แต่เราจะยังไม่แกะนะคะเพราะเราจะต้อง insulate มันต้องบ่มมัน ค่ะอันนี้คือกลิ่นเกรปฟรุตนะคะ กลิ่นเกรปฟรุตนี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเร่ง trace หรือเปล่าเพราะทางบริษัทไม่ได้แจ้งเราก็จะคนพอเข้ากันแล้วก็เทลงโม ซึ่งอันนี้ก็อาจจะยังช้าไปเกินไปอยู่นะคะทำให้ออกมาหน้าไม่เรียบ อันนี้ก็แข็งแล้ว ต่อไปเป็นกลิ่นขิงซึ่งเท่าที่ดูเนี่ยมีหลายบริษัทที่ทำกลิ่นนี้นะคะกลิ่นก็แตกต่างกันไป แล้วก็ บางบริษัทก็บอกว่ากลิ่นขิงของ บริษัทนั้นๆน่ะได้ทดสอบแล้วปรากฏว่าไม่เร่ง trace แต่อันนี้เรา ไม่ทราบว่าเร่ง trace หรือเปล่าเราก็รีบทำรีบ คนแล้วก็เทลงโมทันที ไม่รอให้มัน ข้นหนืดจนใกล้แข็งถึงเทนะคะเพราะฉะนั้นถ้ามันเร่ง trace จริงเนี่ยเราจะเทไม่ทันหน้าก็จะไม่เรียบอันนี้เรา คนพอเข้ากัน แล้วก็เท ลงโมเลยค่ะ ส่วนอันสุดท้ายเนี่ย นี่เราไม่ได้ซื้อจากร้านอุปกรณ์ทำสบู่นะคะเราซื้อจากร้าน เบเกอรี่หรือว่าห้างซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ มีกลิ่นสับปะรดของวินเนอร์นั่นเองเราก็ใช้วิธีเดียวกับเมื่อสักครู่นี้คือคนพอเข้ากันค่ะ พอ trace แล้วเราก็คนพอเข้ากันแล้วก็เทลงโม ค่ะนับ ถึง10ถึง20แล้วก็รีบเทลงโมไม่ต้องดูว่าเขาแข็งใกล้แข็งหรือเปล่าแล้วเราก็กระแทกเพื่อให้หน้าเนี่ยเรียบหน่อย ถ้าเกิดว่าเราไม่กระแทกโมเนี่ย ของเหลวที่มันค้างแข็งเนี่ยมันก็จะค้างอยู่บนผิวทำให้ไม่เรียบนะคะก็ต้องมีการกระแทกนิดนึง ค่ะอันนี้เราก็จะดูว่าแข็งหรือเปล่า ขิงเนี่ยค่อนข้างแข็งแล้วนะคะส่วน สับปะรดเนี่ยยังไม่ค่อย โมกับตัวเนื้อสบู่ยังไม่แยกจากกันซึ่งอันนี้ก็จะเห็นว่า ใช้ ตะเกียบแตะๆดูก็จะรู้ว่าสับปะรดเนี่ยยังนิ่มๆอยู่นะคะ นี่เราก็อินซูเลตไว้1วันแล้วเราก็บ่มไว้1วันแล้วก็มาเอาออกจากโม ค่ะ อันนี้ก็ไม่ค่อยเรียบเพราะเราใช้ช้อนกดด้วยนะคะนี่ก็ค่อนข้าง สบู่น้ำมันมะกอกเนี่ยได้ชื่อว่าเทสช้าแล้วก็ค่อนข้างนิ่ม ในการทำกระบวนการทำจริงๆเนี่ยต้องทิ้งไว้ นานหลายเดือนเพื่อที่จะให้เขาแข็ง อันนี้เราก็อีกวันหนึ่งเราก็เอามาแกะแหละนี่หน้าไม่เรียบอย่างที่บอกอะค่ะว่าเราไม่ได้มีการกระแทกโม ส่วนตัวนี้ก็คือ ไม่สวยอีกเหมือนกันเพราะเราเทแล้วเราก็ไม่ได้กดหรอกแต่ว่าเราเทช้าเกินไปเขาก็ไปกองกันอยู่ข้างหน้า เราถึงกระแทกก็ไม่ทันเพราะเขาแข็งแล้วค่ะ นี่แล้วมีการแตกนิดหน่อยส่วนอันนี้ก็เทไม่ค่อยทัน ส่วนด้านหลังนี่ก็คือค่อนข้างจะเรียบเนียนดีนะคะ อันนี้ ขิง ที่เรา ก็เร่งอีกเหมือนกันนะคะแต่ว่าเราสามารถคนจนเข้ากันแล้วเทลงไปก็ค่อนข้างดีทีเดียว ส่วนตัวสุดท้ายนี่คือสับปะรดอันนี้ไม่เร่ง trace นะคะค่อนข้างนิ่มนิดนึง ถ้าเร่ง trace เนี่ยมันก็จะทำให้สบู่ ค่อนข้าง แข็งแต่ว่าถ้าไม่เร่ง trace ก็นิ่มนิดนึงค่ะก็ต้องระวังในการเอาออกจากโม ค่ะก็ขอขอบคุณที่ติดตามนะคะ